อ่าเวลาท่านลอยน้องเราจะลงค่อยๆลดเครื่องทีละนิดอย่าไปลดเร็วเนาะ อ่าต้องเน้นตรงไว้ก่อนอ่าอย่าให้เอียง อ่าเล่นเองเลยไม่ต้องระวังพี่พี่หลบเอง กลางให้ไวต้องการต้องไวอ่าเล่นลมแรงกลางต้องไวอย่าเอียงนานอ่า ให้ตรงก่อน ก้าวยาวมีน้ำหนักตลอดเวลา นี่ครับนี้ ค่อยๆลดค่อยๆลดลดเครื่อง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 ลงดึงเบรกดึงเบรกเร่งเครื่องเร่งเครื่องดีหมุนตัว กัดเบรกกัดเบรกกัดเบรกอ่ามือต้องมีน้ำหนักมือต้องมีน้ำหนัก ต้องให้ตรงเนาะอ่าขอบคุณครับอาจารย์ ไปถ้ายังไหวก็ไปต่อเรื่อยๆนะ แรงยกซ้ายขวาต้องเท่ากัน ต้องเผื่อระยะล่อนลงด้วยนะ อ่าเมื่อกี้ถูกต้องเลยน้องค่อยๆลดเครื่องถูกต้อง พอใกล้ถึงพื้นเติมเครื่องพร้อมดึงเบรกถูกต้อง ลมค่อนข้างแรงกระโชกครับวันนี้ ก็ฝึก เขาเรียกว่าเอ่อ ฝึกเร่งเครื่องลอยนิดนึงอะไรเงี้ย เบรกเยอะๆดึงเบรกเยอะๆหน่อยเบรกเยอะๆหากลางให้ไวหากลางให้ไวอย่าเอียงนาน อ่าอย่าเอียงนานดึงเบรก เอียงนานอย่าเอียงนาน ลมค่อนข้างกระโชกครับวันนี้ บินไม่ได้ก็ตั้งร่มเล่นอย่างเงี้ยสนุกดี อ่าเพิ่มระยะไปริมๆหน่อยน้อง พอเรามีระยะมากขึ้นมันก็สามารถ take off ได้ยาวขึ้น ไปได้อีกไปได้อีก อ่าไปได้อีกอีกได้สักสามเมตร ขากลางให้ไวอย่าเอียงนาน เบรกเยอะๆ เอาให้นิ่งก่อน อย่าเอียงนาน อย่าเอียงนานอ่าให้นิ่ง ค่อยๆเอาให้ตรงก่อนเอาให้ตรงก่อน เอาให้ตรงก่อนอย่าเอียงอย่าเอียง ร่มเอียงขวาอยู่ มือมีน้ำหนักตลอดเวลามือมีน้ำหนักตลอดเวลา ค่อยๆลดเครื่องลงอย่าเร่งเครื่องอย่าเพิ่งดึงเบรกเบรกเบรกเพิ่มดีครับน้องไม่เบรกเลยเบรกเบรกเบรก จะถึงพื้นดึงเบรกเพิ่มอีกครับเบรกใช้แค่ครึ่งเดียวเองใช้ได้อีก เหนื่อยยัง พยายามใช้เบรกให้มันเยอะกว่านี้น้องเบรกใช้น้อยไป ยิ่งน้องเบรกเยอะร่มก็ยิ่งช้าลงช้าลงครับ เมื่อกี้ใช้เบรกแค่ครึ่งเดียวเองน้อยไป น่าเล่นไหม <laughs> มีแค่นี้ก็เล่นได้แล้ว <laughs> อ่าเพิ่มระยะไปริมๆหน่อย นั่นแหละเอาให้นิ่งก่อน เร่งเลยดึงหน้าไปนิด ขวานิดนิด ขวานิดนิดค่อยๆลดเครื่องเติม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 เครื่องดึงเบรกเพิ่ม เติมเครื่อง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 ดึงเบรกเพิ่มเบรกเพิ่มดีดี ดี ดี ดีกว่าเดิมเยอะดีเลย <laughs>